ส่องสตอรี่แม่หมูพิมพกาหลังลูกชายหัวแก้วหัวแหวนนายณภัทร unfollow ไอจีแม่ เรียกได้ว่าทำเอาชาวเน็ตต่างฮือฮาเมื่อเหล่าชาวโซเชียลต่างสงสัยว่า เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้น เมื่อตัวแม่รุ่นใหญ่อย่าง หมูพิมพกา unfollow ใบเฟิร์นพิมชนก แฟนของลูกชาย นายณภัทร ท่ามกลางความงงของแฟนคลับ ซึ่งงานนี้ก็ชาวเน็ตคาดเดาสาเหตุ หมูพิมพกา unfollow ไอจีแฟนลูกชาย ใบเฟิร์นพิมชนก โดยชาวเน็ตส่วนมากต่างเข้ามาคอมเมนต์ว่า น้อยใจลูกเหวงลูกชายไหมคะ ช่วงนี้ลูกชายคลั่งรักมากหรือลูกชายติดแฟนจนลืมแม่ ห่วงลูกชายอะเปล่า ตอนนี้คลั่งรักมาก ห่วงลูกแน่ๆอารมณ์แบบพอเป็นแฟนแฟนสำคัญกว่าแม่ไรงี้ เดาเอาห้าสิบห้าอาจจะมือลั่นไปโดนก็ได้ค่ะ รอฟังแม่นะอย่าเพิ่งโยงเครื่องหมายสี่เหลี่ยมกราบ งานนี้เรื่องราวจริงเท็จจะเป็นอย่างไร ต้องรอเจ้าตัวออกมาชี้แจงอีกครั้ง ซึ่งงานนี้ต้องบอกเลยว่าไม่เพียงแต่ แม่หมูพิมพกา unfollow ลูกชายหัวแก้วหัวแหวน นายณภัทร แต่ทางด้าน นายณภัทร unfollow แม่หมูพิมพกา เช่นเดียวกัน ซึ่งงานนี้ก็ทำเอาชาวเน็ตจับตาความสัมพันธ์ของครอบครัวนี้เป็นอย่างมาก ล่าสุดในสตอรี่อินสตาแกรม แม่หมูพิมพกา เคลื่อนไหวหลังลูกชายหัวแก้วหัวแหวน นายณภัทร unfollow ไอจีแม่โดยทางด้านหมูพิมพกา ได้ออกมาโพสต์รูปภาพบริเวณหน้าบ้านในช่วงค่ำๆซึ่งเป็นสถานที่เดียวกับที่ถ่ายลงนั่งกินข้าวคนเดียวเมื่อวานนี้ งานนี้ก็ไม่รู้ว่าทางด้าน แม่หมู พิมพกาจะสื่ออะไรหรือแต่อย่างใด